สำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวโรเมโลลูกากูย้อมใจกันนะฮะ หลังจากเปิดไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้พี่โด stat เก้าสิบเก้าสักที นี่ก็จะเป็นลูกากูเวอร์ชัน Player of the Week ประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ผมก็คิดว่าเขาติด Player of the Week เนี่ยจากผลงานในนัดที่อินเตอร์มิลานครับ พบกับโตริโนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอินเตอร์มิลานครับ ชนะไป สี่ ประตูต่อ สอง ลูกากูพี่แกเหมาไป สอง ประตูนะครับผม แต่เกมล่าสุดรู้สึกว่าอินเตอร์จะแพ้เรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ เลเวลของเขาเนี่ยครับจะตันอยู่ที่ ยี่สิบสาม ซึ่งสามารถทำ stat สูงสุดได้ที่ เก้าสิบหก นี่จึงเป็นลูกากูเวอร์ชันที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนะครับสำหรับฟีเจอร์ตัวอื่นๆของเขาเนี่ยก็จะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับลูกากูเขาก็สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เท้าข้างที่ถนัดคือเท้าซ้ายครับ เราก็จะมาเจาะไปยังค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก่อนนะครับผม ส่วนแรกก็คือ Offensive Awareness ที่ให้มาถึง เก้าสิบห้า ค่านี้ก็เหมือนเป็น sense ในการทำเกมรุกของนักบอลนะครับผม พวกวิ่งหลุดกับดักล้ำหน้า เข้าฮอสแม่นยำเนี่ยสำหรับตัวรุกค่า Offensive Awareness ยิ่งสูงก็จะยิ่งดีมากครับผม เราก็มาดูต่อที่ค่า Finishing ครับที่ให้มาถึง เก้าสิบหก เลยทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมและดีเยี่ยมครับ และที่จะพูดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นค่าพลังในส่วนของ Physical Contact นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ซึ่งเทียบเท่ากับตัว Base Player ของเขาเหมือนกันนะครับผมสำหรับพวก stat รองลงมานะครับ ก็อยากให้มาดูที่พวก Speed ครับผม Speed อยู่ที่ เก้าสิบสี่ Acceleration อยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ ค่าพลังถัดมาก็จะอยู่ในส่วนของ Kicking Power ครับ ที่ให้มาถึง เก้าสิบสาม เลยทีเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ ที่ตีนเรียกได้ว่าตีนหนักมากๆเลยฮะโหม่งดีด้วยครับ ให้มาถึง เก้าสิบ แล้วก็จะมาอยู่ที่จัมครับ ให้มาที่ เก้าสิบ เช่นกัน ในส่วนของเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ Weak Foot Usage เท้าขวาอยู่ที่ สอง Weak Foot Accuracy ครับ ความแม่นยำของเท้าขวาอยู่ที่ สาม Conditioning ให้มา หก และ Injury Resistant ให้มาที่ สอง นะครับสำหรับสกิลของลูกากูนะครับ ก็ให้มาถึง สิบ สกิลเน้นๆครับ มีสกิล Heading ที่เป็นตัวส่งเสริมการโหม่งบอลนะครับสำหรับในเรื่องของการยิงไกลก็จะมีพวก long range drive long range shooting นะครับผมสามารถยิงชิปก็ได้ด้วยเช่นกันครับ ด้วย chip shot control และครบเครื่องยิ่งกว่าเดิมครับ ด้วย first time shot ซึ่งเป็น passive skill ที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับกองหน้าเนาะ Playing style ของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบ Fox in the box ครับ เป็นหมาจิ้งจอกที่จมูกไวในกรอบเขตโทษ หาช่องได้ดีครับ วิ่งตัดลายกองหลังได้สวยงามกำลังดีครับผม แผนที่จะใช้รีวิวลูกากูนะครับ ก็จะเป็น J Canto สี่สามหนึ่งสอง ที่ผมกำลังจัดทำคลิปรีวิวอยู่นะครับ มาดูไฮไลท์กันสักนิดนึงนะครับ เดยองตัดบอลได้แทงทะลุช่องให้แฟร์นันโดตอเรสไหลต่อให้โรเมโลลูกากูเบียดมาได้แล้วซัดด้วยขวาข้างที่ไม่ถนัดแต่เบาไปนะครับ เหมือนมีติดลื่นเล็กๆด้วยฮะลูกากู ซาอูลได้บอลจ่ายต่อให้โคโรนาโคโรนาไหลเบาๆให้ลูกากูซัดด้วยขวาอีกแล้วครับ ข้างที่ไม่ถนัดจริงๆเลยฮะ เด เค อา เปิดบอลยาวเป้าหมายคือลูกากูครับนี่ครับทำชิ่งต่อ วัน ทู ครับลูกากูได้โอกาสไหลครับแต่รีบจ่ายไปสักนิดหนึ่งนะฮะจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไหลต่อให้ลูกากูครับทำชิ่ง วัน ทู กับเอ็มบัปเป้ไหวไหมครับไหลต่อมาลูกากูซัดไปหนึ่งดอกนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของผู้เล่นที่มี offensive awareness ที่สูงนะครับคือเขาจะแบบหาเหลี่ยมหาคมอะไรเนี่ยเป็นประตูไปแล้วฮะ หาได้ดีครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากได้ลองใช้ลูกากูมาสักพักหนึ่งนะครับผมประเด็นเรื่องการจ่ายบอลนะครับ Low pass เจ็ดสิบแปด Loft pass แปดสิบสาม อาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับแต่สำหรับกองหน้าเนี่ยราวๆนี้ก็คิดว่าโอเคแล้วครับผมการจ่ายบอลเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามากครับแม้ว่าเราจะทำการเล่นชิ่งแบบ วัน ทู ก็ยังคงมีความแม่นยำอยู่ผมให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันสำหรับความแม่นยำการรับบอลจากเพื่อนก็ดีครับไม่ค่อยลั่นมากการพักบอลพักอกเนี่ยแบบเนียนกริบๆเลยฮะด้วยความที่เขารูปร่างสูงใหญ่เนาะเด่นเรื่องของความเร็วนะครับการวิ่งตอนไม่มีบอลเนี่ยรู้สึกว่าลูกากูแกจะวิ่งช้าเคลื่อนตัวช้านิดหน่อยนะครับพวกจังหวะจะไปบังทิศทางการเล่นของคู่แข่งพวกนี้แต่ก็มันก็เป็นธรรมชาติของกองหน้าในสไตล์ตัวใหญ่แบบนี้นะครับผมประเด็นเรื่องการยิงประตูนะครับคมดีครับตัวนี้เป็นสไตล์แบบยิงโป้งเดียวจอดเนื่องจากว่าเขามี skill first time shot คอย support อยู่และความคมเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเลยครับแต่ก็มีพลาดบ้างส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะผมเนี่ยแหละคนเล่นที่มัน ควบคุมจังหวะได้ไม่เนียบเท่าไหร่ฮะจังหวะแทงทะลุช่องถ้ากองหลังเขาไม่หนามากๆลูกากูนี่เบียดยับเลยครับทรงรถถังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากสุดแล้วครับสำหรับ physicality เหลี่ยมได้เปรียบก็หวานหมูเลยฮะ พูดถึงเรื่องของฟอร์ม condition หัวตั้งหัวตกนะครับในนัดแรกจนถึงที่ผมเล่นมาถึงปัจจุบันเนี้ยยังไม่มีการหัวตกให้ได้เห็นเลยครับเพราะช่วงนี้ฟอร์มเขาดีครับอยู่ในระดับ A ในเกมก็ตัวใหญ่มากๆแต่ละลูกยิงเนี่ยเรียกได้ว่าตีนหนักเน้นๆฮะข้อสังเกตที่ผมต้องติดไว้นิดนึงนะครับสำหรับโรเมโลลูกากูคือด้วยความที่พี่แกเนี่ยมี weak foot usage ที่สองซึ่งอาจจะทำให้เมื่อเรายิงด้วยเท้าขวาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ weak foot accuracy สาม พวกลูกง่ายๆพวกลูกจ่อๆเนี่ยก็ไม่มีความผิดพลาดให้เราได้เห็นเลยนะครับ สำหรับลูกากูนะครับภาพรวมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยครับชอบมาตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วด้วยภาคนี้ก็มีความแจ่มอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเช่นเคยครับสวัสดีครับ